ว้าวว้าว เฮ้ยอย่าแกล้งดิ
เฮ้ยขอเล่นด้วยดิวะ
เออพวกพี่เล่นก่อนน่ะน้องไปเล่นอื่นก่อนสิ
พ่อ พ่อ เขาไม่ให้หนูเล่นพ่อ
อย่างนั้นเหรอลูก นี่พวกเธอสองคน ออกดิให้ลูกฉันเล่น
อะไรนะคะนะนี่มันที่สาธารณะนะ
ไม่ออกใช่ไหม
เข้าบ้านไปแล้ว
ขอบคุณนะครับพ่อ
นั่งเลยลูกนั่งเลย
เย้ อุ้ย
วู้ฮู้
ฮู้ฮู้ ยูฮู
คุณ
พ่อครับผมอยากเล่นชิงช้าครับ
อยากเล่นชิงช้าเหรอลูก
ครับ
เฮ้ย อยากเล่นอันไหนไปเลือกเอาเลยลูกไป
ครับ
<laughs>
ว้าวว้าว เฮ้ยอย่าแกล้งดิ
เฮ้ยขอเล่นด้วยดิวะ
เออพวกพี่เล่นก่อนน่ะน้องไปเล่นอื่นก่อนสิ
พ่อ พ่อ เขาไม่ให้หนูเล่นพ่อ พ่อคนนี้ไม่ให้หนูเล่นพ่อ
อย่างนั้นเหรอลูก นี่พวกเธอสองคน ออกดิให้ลูกฉันเล่น
อะไรนะคะนะนี่มันที่สาธารณะนะ
อ้าว ลูกฉันเป็นเด็ก พวกเธออายุเยอะแล้วรู้จักแบ่งปันมั่ง
เอาก็พวกหนูมาก่อนอายุเยอะมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะนะ
ไม่ลงอย่างนั้นเหรอจะลงไม่ลงฮะไม่ออกใช่ไหม
เข้าบ้านไปแล้ว
ขอบคุณนะครับพ่อ
นั่งเลยลูกนั่งเลย
เย้ โอ้
ที่แห่งนี้นะลูกอยากเล่นอะไรก็เล่นได้ลูกพอพ่อจัดการเองลูก
ครับพ่อ ขอบคุณมากนะครับพ่อ
ได้อยู่แล้วลูกที่นี่เป็นถิ่นของเราเราจะเล่นอะไรก็ได้ลูกพ่อจัดการให้ได้
อุ้ย
วู้ฮู้
ฮู้ฮู้ ยูฮู
คุณ นี่คุณและลูกใช่ไหมที่ไล่ลูกฉันออกจากชิงช้า
เอ้า ก็ผมอยากให้ลูกผมเล่นน่ะมีอะไรหรือเปล่าคุณ
นี่มันที่สาธารณะมันไม่ใช่ชิงช้าของลูกแล้วก็คุณสองคน
ก็ดูลูกคุณดิอายุเยอะแล้วน่ะ ดูลูกผมนี่นี่น่ารักจ้ำม่ำ
อายุก็ส่วนอายุสิชิงช้ามันมีตั้งหลายอันแล้วทำไมคุณไม่เล่นอันนู้นล่ะ
เอ้า เราอยากเล่นอันนี้ลูกใช่ไหม
ใช่
เออ เราอยากเล่นสองอันนี้เราไม่ได้อยากเล่นอันนั้น
ถ้าคุณอยากอยู่ในสังคม คุณก็ต้องรู้จักแบ่งปัน และก็รู้จักรอบ้างสิ คนเราก็ต้องรู้จักแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ใช่เอาแต่ตัวเอง คุณก็เป็นพ่อคนแล้ว มาสอนลูกแบบนี้ โตมาลูกจะเป็นยังไง ถ้าคุณไม่เห็นแก่ตัวเอง คุณก็เห็นแก่ลูกคุณบ้าง
ผมนี่เป็นพ่อที่แย่มากเลย ที่สอนลูกก้าวร้าว ผมต้องขอโทษคุณนะครับ
โอ้ ไม่ต้องไหว้ฉันก็ได้ ปรับปรุงตัวใหม่ได้แล้วนะคุณ
ครับผมจะปรับปรุงตัวใหม่ ไปขอโทษนะเขาเร็วลูก
ขอโทษครับ
ครับ
ปาลูก
แชมป์ลูก
ครับ
วันนี้เราทำตัวไม่ดีมากเลยนะลูกนะ
ใช่ครับพ่อ
เราต้องปรับปรุงตัวใหม่นะลูก
ครับ
ไป งั้นเรากลับบ้านกันเถอะป่านนี้แม่วันรอนานแล้ว
ครับ ของฉัน
เออน้องนะของพี่
เออฉันจับได้ก่อนดาบฉันหนังสือน่ะมันเป็นของฉันแล้ว
ของพี่ปล่อย
เอามา
เฮ้ย
พ่อ พ่อ
อะไรเด็กพวกนี้
เอานะนี่มันเป็นดาบของหนูนะหนูเล่นกับเพื่อนอยู่ตั้งนานแล้ว
ใครได้ถือดาบก็เป็นของคนนั้นนี่
ยังไงมันก็เป็นของหนูอะคือหนูมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ย ไปเดี๋ยวนี้เลยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่า เฮ้ย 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 เธอจะเอาใช่ไหมเธอเห็นดาบเซนิสึที่อยู่ในมือฉันไหม ก็แค่ปานอัศนีกระจกกระจอกจะมาสู้อะไรพระเอกทันจิโร่อย่างฉันได้ล่ะ ก็มาดิ เฮ้ย โอ้ฉันแพ้แล้วล่ะเธอชนะไปเลยอ่ะฉันชนะเธอไปเอาดาบเลยไปไป
ของฉัน
เออน้องนะของพี่
เออฉันจับได้ก่อนดาบฉันหนังสือน่ะมันเป็นของฉันแล้ว
เอามาของพี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ของพี่ปล่อย
เอามา
เฮ้ย
พ่อ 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 พ่อ
อะไรเด็กพวกนี้เอ้ยพวกเธอทำอะไรกันเนี่ยเอ้ยออกมาแชมป์
พ่อ
นี่พวกเธอมาแย่งดาบลูกฉันทำไม
เอานะนี่มันเป็นดาบของหนูนะหนูเล่นกับเพื่อนอยู่ตั้งนานแล้ว
อ้าวของหนูแล้วไงมันมาอยู่ในมือลูกของน้าไง เห็นไหมและนี่มันก็เป็นดาบของอะไรนะลูก
ของเซนิสึครับ
ของเซนิสึไม่ใช่ของหนูใครได้ถือดาบก็เป็นของคนนั้นนี่
ยังไงมันก็เป็นของหนูอะคือหนูมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ย ไปเดี๋ยวนี้เลยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปฟันเอาก็บุญแล้ว เอานี่ลูกดาบลูก
ครับพ่อ
ไปไปไปหาเล่นดาบเซนิสึลูก
ตรงนี้ใช่ไหมลูกตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่นไงค่ะคนที่เล่นดาบของหนูเขายังเล่นดาบของหนูอยู่เลย
ฮะ งั้นเดี๋ยวแม่จัดการเอง
เดี๋ยว อะไรคุณ
คุณใช่ไหมยังดาบพิฆาตอสูรของลูกฉัน
อ้าวก็เป็นดาบที่ลูกผมเก็บได้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วลูกคุณก็โตแล้ว ให้เด็กอย่างลูกผมเล่นบ้างดิตัวเล็กจ้ำม่ำแบบนี้
อายุเยอะมันไม่เกี่ยวนะคุณ อันนี้เป็นเงินของฉันซื้อ และมันก็เป็นของลูกฉัน ของที่ไม่ใช่ของคุณ คุณก็อย่าไปเอาของคนอื่นเลย คนอื่นเขาเก็บตังค์กว่าจะซื้อได้
คุณอย่ามาพูดแบบนี้นะ
ถ้าคุณยังเป็นตัวอย่างให้ลูกคุณแบบนี้ โตขึ้นลูกคุณจะเป็นยังไง ทำไมไม่หัดให้ลูกคุณทำงานหาเงินเองล่ะ ไม่ใช่จะไปเที่ยวขโมยเอาของคนอื่นแบบนี้ คืนมาเถอะนะคุณ
คืนเขาเถอะครับพ่อ
ผมเข้าใจแล้ว ผมผิดเองแหละที่สอนลูกแบบนี้ สอนให้ลูกขโมยของคนอื่น ผมนี่เป็นพ่อไม่ดีเป็นพ่อตัวอย่างที่ไม่ดีเลยพ่อขอโทษนะลูกนะ แล้วขอโทษคุณ แล้วขอโทษลูกของคุณด้วย มาลูกเอาดาบมาลูก
ครับพ่อ
ผมคืนให้คุณก็แล้วกันนะ ไปลูกกลับบ้านกันเถอะ
ไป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 
เที่ยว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 
เดินเดินเดิน
เฮ้ย นี่มันดาบเซเบอร์นี่นา
แปลงร่าง โอ้ยโอ้ย ยาย ายาเฮ้ย ยา
เฮ้ย
เฮ้ย
สุดท้ายเราก็แปลงร่างได้แล้วสินะ ฉันเอาของพวกมันมาคงไม่เป็นไรหรอก
นี่เธอ
เฮ้ย
เธอจะคืนดีๆ หรือจะให้ฉันไปแจ้งตำรวจ หรืออยากเจ็บตัว โอ้ ว้าวโอ้ ว้าวโหแค่นี้ก็ว้าวแล้วเหรอ ต้องดูนี่ แปลงร่าง โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย นี่มันดาบเซเบอร์นี่นา
โอ้เท่จังเลยอ่ะ แปลงร่างได้จริงๆด้วย มามามันยังมีเท่กว่านี้อีก ตามมา ตายซะใบหยก เธอต้องตายวันนี้นี่แหละ ยายา ยา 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 ยาเฮ้ย ยา เฮ้ย ทำยังไงดีอ่ะ ดาบเซเบอร์ของเราโดนขโมยไปแล้ว ก็ต้องไปเอาคืนมานะสิ อืม
สุดท้ายแล้วก็แปลงร่างได้แล้วสินะ ฉันเอาของพวกมันมาคงไม่เป็นไรหรอก
นี่เธอ
เฮ้ย
ขโมยดาบของฉันไปอย่างนั้นเหรอเธอจะคืนดีๆหรือจะให้ฉันไปแจ้งตำรวจ หรืออยากเจ็บตัว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะลูก
พวกเราพวกนั้นว่าผมครับ
นี่มันพ่อลูกใจเกเรเมื่อตอนนั้นนี่นาใช่
ตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
มันว่าอะไรแชมป์อ่ะ
พวกนั้นเขาว่าว่าผมขโมยขโมยของเขาครับทั้งที่ฉันเก็บได้ครับ
อย่างนั้นเลยแชมป์ นี่พวกเธอว่าลูกน้าได้ยังไงเนี่ยฮะมันนี่เลยลูกเดี๋ยวพ่อพาไปจัดการ
ครับ พ่อครับพวกเด็กกระโปรงนี้มันมาว่าผมครับ
นี่พวกเธอใส่ร้ายลูกน้าอย่างนั้นเหรอฮะ
หนูไปใส่ร้ายลูกน้าตอนไหนดาบที่ลูกน้าถืออ่ะมันก็เหมือนดาบของหนูเลยใช่ไหมล่ะ
แต่ผมไปเก็บได้ที่อื่นให้นะครับ
เห็นไหม ลูกน้าไปเก็บมาจากที่อื่น น้า ก็ต้องเชื่อลูกน้าอยู่แล้วล่ะ
ถ้าน้าไม่เชื่อ ถ้ามันเป็นของลูกน้าจริงให้ลูกน้าแปลงร่างดูสิ
ได้ ถ้าพวกหนูไม่เชื่อ เดี๋ยวน้าจะให้ลูกน้าแปลงร่างให้ดู แปลงร่างโชว์เลยลูก
แปลงร่างแปลงร่าง เป็นไงครับพ่อผมแปลงร่างได้ไหม
อันนี้ลูกน้าคืนดาบให้ก็แล้วกันนะน้าขอโทษแทนลูกน้าด้วยนะที่ไปขโมยของหนูมานะ
ไม่เป็นไรค่ะนะ
พี่ครับผมขอโทษนะครับ
ขอแค่หนูคืนของของพี่ก็พอแล้วแต่ว่าอย่าไปทำที่ไหนอีกล่ะถ้าหนูไปทำแบบนี้กับคนอื่นหนูอาจจะเดือดร้อนมากกว่านี้นะดีนะที่พี่เป็นคนใจเย็นแต่ถ้ามีครั้งที่สองหนูอาจจะจบไม่สวยนะ
ไปลูกไปไหมขโมยของเขาไปลูกกลับบ้านลูก
เป็นเด็กดีอย่าขโมยของคนอื่นนะครับเดี๋ยวจะเดิน เฮ้ยน้ำมันหน้ากากผู้คุมนี่ อยากได้ เห็นทีฉันก็ต้องไปขโมยแล้วล่ะ <laughs> พี่ครับนั่นมันคืออะไรครับ
มันคือหน้ากากผู้คุมในเรื่องสควิดเกมน่ะ
พี่ครับผมขอจับได้ไหมครับผมไม่เคยเห็นเลย
แค่จับเฉยๆนะคงไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยนั่นของพี่นะ
เอาวะล่ะ
เฮ้ยน้องนั่นของพี่นะ
เอาวะล่ะเฮ้ย ทีทีหลายนะ
ฮ่า ฉันว่าพวกเราเท่ที่สุดในหมู่บ้านแล้วล่ะ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะไม่ใช่แค่หมู่บ้านแต่ระดับจังหวัดเลยต่างหาก ใช่
เฮ้ยน้ำมันหน้ากากผู้คุมนี่อยากได้ เห็นทีฉันก็ต้องไปขโมยแล้วล่ะ <laughs> พี่ครับนั่นมันคืออะไรครับ
มันคือหน้ากากผู้คุมในเรื่องสควิดเกมน่ะ
พี่ครับผมขอจับได้ไหมครับผมไม่เคยเห็นเลย
แค่จับเฉยๆนะคงไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยนั่นของพี่นะ
เอาวะล่ะ
เฮ้ยน้องนั่นของพี่นะ
เอาวะล่ะ
เฮ้ย
ทีทีหลายนะแต่ว่ากับบอกไปยัง ฉันคือผู้คุม ต้องจัดการเรียกหมายที่ศูนย์หกเจ็ด
เฮ้ยอะไรอะแชมป์
หน้ากากสควิดเกมครับ
เฮ้ยนี่มันอะไรลูก
ผมเห็นมันหล่นนะครับหน้ากากสควิดเกม
หนูไปเอามาจากไหนอะลูก
ตรงนู้นนะครับ
อ่ะดีแล้วล่ะลูก รู้จักเก็บของที่หล่น จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์พ่อนะลูกนะ
ครับ
ดีมากลูกแต่หนูอย่าไปขโมยของคนอื่นนะมันไม่ดี
ครับ
เอ้าใครมา
นี่คุณ นี่คุณ ลูกของคุณน่ะขโมยหน้ากากสควิดเกมของลูกฉัน ทำไมคุณสอนให้ลูกเป็นคนแบบนี้
อ้าวคุณมาตู่ลูกผมอย่างนี้ได้ยังไง ลูกผมบอกว่าเก็บได้ยังไงผมก็ไม่เชื่อพวกคุณหรอก ลูกผมเป็นคนดีถึงพวกเราจะเป็นพ่อลูกใจเกเรแต่เราไม่เคยขโมยของใครนะคุณ
เอาของลูกฉันมานะ
เอาสบอเอาสบอใส่เหนียวหย่อนก็
พ่อยาผมเนี่ยขโมยของเขาเอง
นี่ลูกขโมยของเขาเหรอลูก
ครับ
ใช่ค่ะนะ
ครับ
น้องเขาเป็นคนขโมยหน้ากากสควิดเกมของพวกหนูเองค่ะ หนูไม่เอาเรื่องนะหรอกคะนะ แค่อยากให้นะสอนลูกนะว่าอย่าทำแบบนี้อีก แต่ถ้าลูกน้าทำไปครั้งที่สองลูกน้าจะถูกกำจัดนะคะ
ได้เลย ต่อไปนี้นะจะสอนลูกนะ ให้เป็นเด็กดีแล้ว นะแชมป์นะ
ครับ
อย่าไปขโมยของใครแบบนี้อีกนะลูก
ครับ
อืม
ดีแล้วล่ะคุณ ต่อไปนี้ก็อย่าทำแบบนี้กับใครอีก ป่ะลูกกลับบ้าน
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง